วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดย หูฟัง เดนอล เอ็กซ์ไซส์ฟรี
มาดูกันต่อกับผู้กองตั้กลัค เอ้าทำไมสาวมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะเนี่ย
โอ้ยสาธุสาธุ ยังเจ้าป่าเจ้าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
นี่มันบ้านฉันนี่
ขอให้โดนเลยนะ
ใช่แล้วก็นี่พ่อกับแม่ฉันนี่
สาธุสาธุ
นี่บ้านเธอ พ่อแม่เธอด้วย
จ้า แล้วนี่แม่เป็นอะไรอะแม่ แม่จ๋า
เอ้าไอ้พันมาได้ไงเนี่ย แม่เองอะถูกผีเข้าหมอหมอหมอต้องช่วยนะ
เฮ้ย ผีมาแน่เลยเช
เอ้ยน่ากลัวจังเลย
โอ้ยนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้อย่ากลัวอย่าตื่นเต้นผีไม่มีหรอกนะวะ บัวพี่ไปก่อนละ
พี่โลเห็นป่าลาบ
ตายแล้วเป็นหมอคนหมอควายหมอดูต้องเป็นหมอผีก่อนเนี่ย ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยสิพันดูซิว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างอะ
จ้ารีบดูจ้า อ่านี่จ้ะ นี่เลยจ้า
ดีนะเอามาพอดีเลย
ไม่ได้เอามาแต่มันเยอะขนาดนี้เลยจ้า
จ้า อาคาซันเซโม อาคาซันเซโม
อ๋อซาเซโม
ใช่
โอ้จ้า เอาซาเซโม
จ้า พันจ้า เอาข้าวสารเสกมาจ้า
อ๋อเอาซาเซโม
เนี่ยควายธนูขาหักด้วย
เอาซาเซกมา
ใช่
โอ้จ้า
ข้าวสารเสกมาจ้า
แม่ นี่เลยจ้า
จ้า
กำลังร้อนๆเลยจ้า ปลาใส่มันเลยจ้า
ได้จ้า
เอาไม่ออกจากแม่เลยจ้า เออผู้กองจ้ามัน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 ใช่ปลุกเสกอะจ้า มันใช่อะจ้า
ใช่จ้าอย่าขัดสิ
ปามาเลยจ้าลิงดีนะจ้าปาใส่มาเลยจ้า
เดี๋ยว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 นี่นี่มันผีตัวเข้าเข้าตัวไหน
โอ้ยข้าวสารน่ะมันโดนฉันต้องไปนี่
ข้าไม่กลัวหรอก
ผีสิงตัวนี้นี่มันร้ายนะ
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่สุพรรณนะมันจะเป็นพี่สิงห์ไงต้องเป็นพี่สุพรรณ
ก็มันข้ามเขตมาไงผีสิงกับผีสุพรรณมันอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมล่ะมันขึ้นรถบัสมามาที่บางปะมาแล้วก็ลงที่สามชุ
อ่า ใช่จ้ะ
จะบ้าเหรอไม่ใช่สิ่งนั้นจ้ะผีสิงสิงแม่เธอ
อ๋อพี่ผีสิงจ้ะ
ใช่จ้ะผีสิง
ข้าเป็นผี ที่ต้องทำดีล้างบาป จึงจะได้ไปพูดไปเกิด
ทำดีล้างบาปนี่มาเข้าสิงคนอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะ
ข้าเป็นผี ที่ต้องเข้าสิงคนเพื่อบอกความในใจ ทำให้เขามีความสุข อย่างแม่นี่ คิดถึงลูกอยากเห็นหน้า มันก็มาจนได้เห็นไหม
จริงด้วยจ้าเฮ้ยนี่มันของจริงจ้า
มากเลย
เอ้า
เอ้า
แม่จ้า
อุ๊ยอุ๊ยข้าเป็นไรไปเนี่ย
เป็นอะไรจ้า
โอ้พ่อเป็นไรอะคะ
พ่อสันแล้วจ้า
ข้ารู้ข้าเห็น ส่วนไอ้นี่นะมันน่ะต้องการสาวสาวขาวขาวหมวยหมวยเล็กถือมือว่า
อ้า ว ไอ้นี่
โอ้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 ไอ้พ่อกูเจ็บหมายถึงว่าต้องการสาวสาวอ่ะมาปรนนิบัติเมียมันเมียมันน่ะจะได้สบาย
โอ้ โอ้พ่อคุณโอ้ฉันนะขอโทษฉันไม่รู้
ใช่เลยจ้า
มันเลยอยากได้สะใภ้
นี่ สะพ้าย สะพ้าย
โอ้
เป็นไรอ่ะ
ว้าว ส่วนไอ้เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย มันอยากได้เมีย
อยากได้เมียเหรอ
แบบนาข้างๆเนี่ยใช่เลย
นาค้างๆใส่ด้วย
ข้ารู้ ข้าเห็น ส่วนนางเนี่ย มันอยากได้สามี
ได้สามี
ไอ้ ข้างๆเนี่ยสเปคเลย
โอ้ยแม่ช่างมอกกันจริงๆนะพ่อเนาะ
เดี๋ยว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 นี่กูยังไม่ได้ออกจากร่างไอ้แก่นี่เลยนะ
เอา
อ้าว
กันเองละ
เอาเหรอ
อ้าวยังไงล่ะโอ้ยสรุปยังไม่ออก
ยัง
เอาล่ะเอาเอาเอากลัวต่อ เอาเลย
ข้ารู้ข้าเห็น <laughs> ตอนเนี้ยข้าก็ได้ทำให้ทุกคนนะมีความสุขแล้ว ข้าต้องขอลาไปก่อน
เอา
บายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ย
เอาโอ้ยพ่อเป็นไร
พ่อเป็นอะไร
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ไปเนี่ย
บ้างจ๊ะ
โอ้นี่ข้าเป็นอะไรไปอะ
พี่เขา
พี่เข้าเลยเหรอ
นี่นี่พ่อ พ่อแม่มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไร
พ่อมานี่เลยมานี่มานี่มานี่
ใส่ลง
อ่ะยืนยืนยืน ไอ้ซ่องคนเนี้ยมันรักกัน
โอ้ย
มัน เชียร์มาตั้งนานแล้วแม่เห็นแล้วแม่ชอบมาก
นี่เองสองคนแบบ
ไอ้ใจเลยพ่อ
พ่อไอ้มาเจอผีเมียแล้ว
ดีจังเลยจ้าขอบคุณมากจ้าแม่พ่อจ้า พันมีความสุขมากเลยจ้าตอนนี้จ้า
รีบมีหลานให้พ่อนะ
จ้าไม่ต้องห่วงจ้า
ก็จบกันไปแล้วนี่กับละครนุกนุก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องสำเนียงแบบนี้ก็จบกันไปแล้วนี่สำหรับละครนุกๆแบบนี้กัน เป็นคนใต้ครับเป็นคนใต้ครับก็เลยพูดได้พูดชับปื้อเลย
อ่ะโอเคโอเคเมื่อกี้ล้อเล่นอ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครสนุกสนุกของพวกเราในอาทิตย์นี้
เรามาถามพี่เมาส์กันดีกว่าค่ะว่าเล่นละครครั้งแรกกับพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยน่ารักกันทุกคนเลยกำลังอยู่ในวัยใสครับ อายุน้อยที่สุดในนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองค่ะ
อะไรนะ ใครใครอายุน้อยสิบห้าโอ้โห นี่ห่างผมสิบปีเลยนะ โอ้เด็กมากๆเลยแล้วก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาเล่นละครสนุกๆแบบนี้ด้วยบทก็สนุกด้วยฮาด้วยครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าพี่เมาได้มีโอกาสมาเล่นอีกพี่เมาอยากเล่นแบบว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็มีบทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่เมาอยากเป็นพระเอกเดี๋ยวหนูจะเป็นนางเอกให้ก่อนก็ได้นะคะ
ได้ครับนางเอกนี่ได้ทุกคนเลยครับได้ทุกคนเลยครับ
แล้วตกลงอยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษ
อ๋ออยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษใช่ไหมครับเอาเป็นบทแบบว่าไล่ยิงแล้วกันฮะไล่ยิงช่วยนางเอกเออบทบู๊บทบู๊
สุดท้ายให้พี่เมาส์ฝากผลงานกับทางบ้านหน่อยค่ะว่าตอนนี้กำลังมีผลงานอะไรบ้างค่ะ
ครับตอนนี้นะครับก็กำลังถ่ายทำครับเป็นซีรีส์นะครับเรื่อง ดี โอ ซี Thailand ครับครับ
เอ่อเราถ้าพวกเราอยากจะติดตาม เขาให้พูดอย่างนี้ ปรากฏฟังไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วถ้าพวกเราจะติดตามหรือว่า follow พี่เมาส์เนี่ยติดตามที่ไหนดีคะ
follow ใช่ไหมครับผมเล่นแต่ Instagram ครับ Facebook Twitter เล่นไม่เป็นเล่นเป็น Instagram อย่างเดียวลงรูปเป็นอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเย็น
พี่บีมบีมสอน
เดี๋ยวเย็นนี้จะมี follow อีกเก้าคนตามไปนะคะ
เยี่ยมเลยครับแล้วน้องๆก็จะมี follow เพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง ตามทุกคนเลยนะครับอ่า follow นะครับ M O U S E N A T C H A ครับ เมาส์ ณัฐชาครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เมามากๆนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาก็หมดลงไปแล้วนะคะสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันดีกว่าว่าพวกเราจะเล่นละครเรื่องอะไรกัน
แล้วใครจะมาเป็นแขกรับเชิญแล้วจะน่ารักขนาดไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ไงรายการ
วิกนี้สีชมพู
ก็จบไปแล้วครับกับผู้กองตั้กลัคในแบบฉบับวิกนี้สีชมพูส่วนสัปดาห์หน้า
กินแกงกะหรี่ด้วยกันไหม
พบกับ อุ้ย
จะไปเธอก็รีบมา ทำไมหมูนี้ไม่เคยเห็นหน้าหรืออยากกินผัดกะเพรา
แขกรับเชิญของเราแอนนี่สี่ปีเจ็ดร้อยครับโอ้โหและนี่ก็คือโฟเซนต้องติดตามให้ได้
Let it go, let it go, turn away and slam the door.
ข้าก็จะเสกหิมะใส่เจ้าเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย